นทีสวัสดีครับหน่อย
นาที
เออ โอ้นี่นทีมาดูรถแมคโคร
มันมีโอ้มีข้อมือกับมัน
เอา เอาสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับกล้องก่อน สวัสดีครับวันนี้นทีจะมาดูรถแมคโคร
ทั้ง
พาพี่ๆมาดูรถแมคโคร
ทั้งคนจะดูกับเรื่องดัง
โอ้รถแมคโครทำอะไรนู่น แมคโครกำลังตักดินเลย อ๋อดูดีดูกำลังดูรถดั้ม เอาไปดูรถดั้มกันดูข้างหลังเร็ว นที อะไรอ่ะเป็นอะไร
ทำไมรถไปไม่ได้เลยจ้ะ
<laughs> ทำไมรถติดหล่มแล้ว
ไม่เริ่มตี
รถฟรีเลย
วี
รถฟรีเลยทำยังไง
ลูกเอา
ทำไงดี
ลูกโคมาละ
เดี๋ยวเอารถแมคโครมาดึงเอาเนาะ เดี๋ยวบอกดอกตาหมูเอารถแมคโครมาดึง
เอา มันมันไม่เชื่อ
มันไม่เชือกเดี๋ยวเอาสลิง
นั่นไงปู่หมูมาแล้ว
ตอนนี้ได้สลิงแล้วนที ปู่มนได้สลิงแล้วเดี๋ยวปู่มนจะเอาไปเกาะใส่รถนะ เดี๋ยวจะเอารถใส่รถนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกาะใส่แล้วเดี๋ยวปู่มนก็จะ ให้ปู่หมู
เดี๋ยวมันจะ
เอาแมคโครนู่นแมคโครอยู่ตรงนู้น แมคโครอยู่นู้นมาดึงนะ โอ้เดี๋ยวมาดูกัน
อย่างบ้าง
ไอที่ รถแมคโครมาหรือยัง
แล้ว
ไหนไหนไหนดูสิ โอ้นั่นไงไหนไหนดูสิ โอ้กำลังเดินทางมา
โอ้ยยกล้อ
โอ้ยกล้อด้วย
เดี่ยว
กำลังเดินทางมาแล้ว รถแมคโครคันใหญ่ไหม
คันใหญ่
แมคโครคันใหญ่ไหมน่ะ
ใหญ่ใหญ่คันยกล้อ
โอ้ใหญ่มากเลย
จิ้วจิ้วจิ้ว
มาแล้วรถแมคโครมาแล้ว โอ้แมคโครคันใหญ่มากเลย นี่เราจะเอามาดึง ลากรถดั้มที่ติดลงนะติดหล่มอยู่นี่ขึ้น มาดูมาดูมาดู มาแล้วมาแล้ว เป็นไง
มางับ
เห็นไหม เห็นไหม นที
เอ๊ะ
จะเอาไหมรถแมคโครคันนี้นะ
จะเอา
จะเอาเหรอขึ้นขึ้นขับด้วยไหม
ขอซื้อตำรวจเด้
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตาหมู เดี๋ยวให้ตาหมูพาไปขึ้นเนาะ รถแมคโครมาแล้ว โอ้คันใหญ่มาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่จะฟ้องอ่ะ
นี่ ก่อแล้วก่อตะขอแล้ว ติดตะขอแล้ว เอาแล้วจะขึ้นไหม จะขึ้นไหม เอาดึงเลย โอ้ขึ้นแล้ว โอ้ดึงไปง่ายมากเลย <laughs> ไปแล้วหมูจะกลับแล้ว เห็นไหม
จะโมจะจกดิน คุณแม่
อ๋อ แต่หมูกำลังจะเข้ามา ว้าว ว้าว <laughs> ว้าวนาทีกลัวเหรอ นาทีกลัวไหม <laughs> ว้าว ว้ายมาแล้วมาแล้ว ว้าว
แบบไปได้
ครับ
อีกแล้วอีกแล้ว
ติดอีกแล้วเหรอ ติดอีกแล้วเหรอ อ้าว มันเป็นโคลนนะมันเป็นตมมันเลยติด แล้วคือดำอีกแล้ว ว้าวทำไมโคลนมาแล้วลบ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  เราเข้าไปเราเข้าไป <laughs> เราเข้าไปเราเข้าไปเราเข้าไปเออ
มัน
มาดูสิมาดูสิ
โห โห
ดูสิดูสิโอ้ยลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
ไม่โคสิกวดแล้ว
ดูสิดูสิจะไปยังไง โอ
เอาโคสิ้กวดอีหยังดัก
แมคโครทำไง แมคโครดันตูดเลย โอ้แมคโครดันตูดแล้ว
กวด
เอาที่จะขึ้นไหม
ขึ้นไหม ไปไม่ได้ปะ
แมคโครจะดันตูดแล้วแมคโครดันตูดไปแล้ว
ให้บอไปบ่ได้
โอ้ยไปไม่ได้เลย
หูหามใกล้เด้อที่นี่นะพี่ อันตราย
โอ้ยขึ้นแล้ว อ๋อแมคโครกำลังถมที่ใหม่ เอาดินถมใหม่ อ๋อแมคโครตาหมูนี่สุดยอดมากเลย อ๋อ
โอ้ซาร่า มันยอดเยี่ยมมากเลย
<laughs>
ที่กลัวที่นี่เหยียบเกือบไป เอาดินมาที่
โอ้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
จะดีจะไปจุกดินอีก
โอ้แมคโครก็จะไปจกดินอีกแล้วเราจะไปดูแมคโครจกใส่รถดั้มเลยนะ
หนักเลย
โอ้ยตอนนี้ตอนนี้กำลังทำงานอย่างยากเลย
นาทีนาที
โอ้
บ่ย่านนอก
โหติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว อ๋อเดี๋ยวจะดันรถแมคโครจะดันไปอีกแล้ว โอ้รถติดหล่มมากเลยตอนนี้ ดันเลยดันไปแล้ว ดันไปแล้วดันไปแล้วดันไปแล้วโอ้โห ดันไปแล้วไปแล้วไปเรียบร้อย โอ้ <laughs> นทีทำอะไร อ๋อเล่นแล้ววิ่งเล่นแล้วนทีวิ่งเล่นแล้วอ๋อ โอ้โห วิ่งสนุกมากเลยนที เดี๋ยวรอรถแมคโครมาตักดินใส่รถดั้มก่อนนะ รอสักแป๊บนึง
ใช่ไปเลยกอง กองหินเหรอ
อ้าวอย่าไปจับแล้วมันจะหล่นใส่หัวนั่นน่ะ
เอ้ยแล้วไงที่ติดเป็นกองหิน
ไปแล้วไปเล่นกองดินแล้ว เล่นกองหินแล้ว ตอนตอนนี้นทีกำลังขุดหลุมเหมือนแมคโครเลยนู่นแมคโครอยู่ข้างหลังนู่นเห็นไหม กำลังขุดเหมือนแมคโครเลย เอาละ ดูสิแมคโครกับนทีใครจะขุดเร็วกว่ากัน นทีเหรอ อะไรไอหินไอดีดี้ ดีดี้ก็จะขุดเหรอ
มันหมาเลย
ระวังเข้าตากันนะ เดี๋ยวมันจะเข้าตากันแล้วนะ เอาไม่ดูรถแมคโครแล้วเอาก็คงจะพอแค่นี้แหละ โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับอ้าวสวัสดีครับก่อนทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับ